เขาอยู่กลุ่มเราไม่ได้แล้วค่ะเขาไม่ใช่สาววายค่ะ
โตะเกะหรือเกะโตะพูดมา
ซาสึเกะ
ยินดีต้อนรับนะคะอยู่ทีมเดียวกันค่ะ อยู่ทีมเดียวกันนะคะ อยู่ทีมเดียวกัน
อ๋อเขาอยู่กลุ่มเราไม่ได้แล้วค่ะเขาไม่ใช่สาววาย
อันนี้ก็อยู่คนเดียวไปเลยค่ะงง
นางงี้
เลโอ
ใครเป็นผัวคะ
นางงี้ค่ะ
นี่ค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ด้วยกัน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 
แล้วก็ดูคนหนึ่งนะคะ จะเศร้าซึม
บ้านคนเดียวนะคะวันนี้
เศร้าซึมเศร้า
อย่างมันชัดเจน
มันชัดเจน
ชัดเจนอยู่คนเดียว
โดนตามใจโดยเลโอ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
พี่ไม่ใช่สาววายพี่ยัง
ยังรู้เลย อยากได้ใครคะ
ซาโซริค่ะ
อิทาจิค่ะ
ซาสึเกะค่ะ
พี่ญี่ปุ่นพี่ญี่ปุ่นพี่ญี่ปุ่นหนูอะรักพี่ญี่ปุ่นมากเลยนะหนูก็ชอบ